สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ซิ่งพาเพื่อนๆมาบุกสต็อกรถใหม่ของโชว์รูมเรานะครับ แต่ไม่ต้องกังวลครับซิ่งไม่ได้มาขายรถใหม่ครับ วันนี้ซิ่งจะพามาดูเจ้าคันนี้ครับ นิสสันนาวาร่านะครับ ปี สองพันเจ็ด สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ โฟร์ wheel drive ด้วยนะครับคันนี้เป็นตัว แอล อี ตัวท็อปสุดเลยนะครับ เพื่อนๆเรียกร้องกันมาหลายท่านนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับออปชั่น แอล อี นะครับ ตัว อ่าสติกเกอร์ติดไว้ด้านท้ายแล้วนะครับ ตัว แอล อี ตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวท็อปเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับ อ่านะครับ แล้วก็ล้อเป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับ มีบันไดด้านข้างมาให้ด้วยนะครับ บันไดด้านข้างมาให้แบบนี้เลยนะครับ ที่รีบมารีวิวที่นี่เนี่ย เพราะว่า หลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามซิ่งเข้ามามากเลยนะครับ รุ่นนี้เมื่อไหร่จะมีมาอีกนะครับ วันนี้มีมาแล้วนะครับ รีบๆกันเลยนะครับ ไม่เรียกว่าอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับออปชันนี้นะครับ อ่านะครับ ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนนะครับ ตัวไฟเนี่ยอาจจะมีความเหลืองของการใช้งานบ้างนะครับ อันนี้คือเหมือนมันบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยมีการอุบัติเหตุด้านหน้า คือไฟไม่เคยเปลี่ยนมาเลยนะครับ สีฝากระโปรงนะครับ อาจจะมีด้านๆบ้างนะครับ มองเห็นเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เราเก็บงานให้เช่นเคยนะครับ เก็บสีเราเก็บให้รอบคันเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไฟหน้าเดี๋ยวเราขัดให้ใสๆเลยนะครับ เอาไปนี่ใช้งานได้เลยนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตรงกระจกนะครับ ผมมีมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ บันไดข้างมีสองข้างเลยนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาดูภายในด้านหลังกันบ้างครับผม ด้านหลังเนี่ยจะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารถที่เป็นสไตล์นี้เนี่ย จะไม่ค่อยมีคนนั่งด้านหลังเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยทำให้เบาะไม่ค่อยช้ำนะครับ ตัว คอนโซลด้านหน้านะครับ จะเป็นวิทยุ ซี ดี นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ขออภัยนะครับ มาดีจอดในลานแล้ว มันมืดนิดนึงนะฮะ อ่า ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจคันนี้นะครับ ซิ่งขออนุญาต แจ้งราคาเลยแล้วกันนะครับ ราคานะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นาวาร่า สี่ประตูออโต้ โฟร์ wheel drive คันนี้นะครับ ปี สองพันเจ็ด ราคาเพียงแค่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ จัดเต็มได้เลยนะครับ ไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ โทรหาซิ่งได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ อ่า ได้สภาพรถจากนิสสันมอเตอร์นี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ รถเช็คศูนย์ตลอด ขอดูประวัติได้ทันทีนะครับ มาดูที่ศูนย์ได้เลยนะครับ ขอดูประวัติการ service ของรถได้เลยครับ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆรถ สิบ กว่าปีนะครับ ใช้น้อยมากๆนะครับ รถในนิสสันมอเตอร์นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ อ่า นะครับ ก็สุดท้ายคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้นิดหนึ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ๆของศูนย์เรานะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ